لا إله إلا الله محمد رسول الله صلوات الله الله عليك.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته การสรรการสรรเสริญทั้งมวลเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสันติสุข และบารอกาตที่มากมายให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยากจะฝากพี่น้องเยาวชนทุกๆท่านนะฮะที่เป็นมุสลิมนะฮะที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มุสลิมทำนะฮะถ้าเราทำผิดเพียงแค่นิดเดียว เล็กๆน้อยๆสังคมที่เป็นสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมซึ่งเราอยู่ในขณะนี้เราเป็นชนกลุ่มน้อย นะฮะแต่ก็ไม่น้อยมากแต่ก็น้อยนะฮะ ผู้ที่เป็น สังคมส่วนมากเนี่ยเขาก็จะคอยจับผิดเรา มุสลิมเราถ้าเราทำอะไรผิด เขาก็จะว่าต่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ป้ายสีอิสลามซึ่งมีหลักสอนที่ถูกต้องนะฮะมีความจริง มาให้แล้ว ทีนี้ถ้า เยาวชนของเรามุสลิมของเราที่ยังรู้ตัวเองว่าเป็นมุสลิมอยู่ยอม ยอม ให้เขามาต่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอิสลามโดยการทำผิดการสูบบุหรี่การเล่นยาเสพติดการ การเมาการเล่นการพนันเอ่ยการพูดจาหยาบคาย การทำตัวเสเพล นะฮะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยแหละอิสลาม ทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ย ผู้ที่เป็นศรัทธาเขาก็ทำนะแต่เขาไม่ว่ากันเองเขาจะว่ามุสลิมด้วยกันเขาจะว่ามุสลิมเพื่อให้ เป็นการดูถูกเรา ดูถูกศาสนาของเราอยากจะฝากน้องๆฮะจะทำอะไรก็แล้วแต่คิดถึงคิดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดถึงบุญคุณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเกิดมาคิดถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อุตส่าห์ทำทุกอย่างให้ดีแล้วแต่เราเป็นผู้ทำลาย อย่าเป็นมุสลิมที่ทำลายตัวเองอย่าเป็นมุสลิมที่ทำลายสิ่งดีๆ และความรุ่งโรจน์ของอิสลามที่กำลังจะมานะฮะ รักอัลลอฮ์เราจึงจะได้ดีเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกยา เลิกเรื่องผู้หญิง ผิดประเวณี และเยาวชนทุกคนก็จะมีอนาคตที่สดใส และที่สำคัญที่สุด จะมีอาคิเราะห์ที่สดใสยิ่งกว่ามากๆมายนะครับนี่คือวิธีเดียวที่เราจะเลิกได้นะฮะทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมก็อยากจะฝากฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมฟิรเดาวส์ ศรัทธายิ่งครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلوات الله الله عليك.